ถ้านับตั้งแต่ที่ตลาดด้วยประมาณ15ปีครับ เพิ่งแกงเองได้ปีที่15นี่แหละ ก่อนหน้านี้ ลูกมือ
วิสาหกิจทำตั้งแต่พ.ศ. 2536 ผักมันไปตามฤดูกาลฤดูนี้มีผักนี้พออีกฤดูก็มีตามฤดูกาลค่ะ ฤดูต้อก็ต้อเยอะๆ
อันนี้ไตปลาทู ปลาทูแท้ๆจาก ทะเลปากน้ำหลังสวน
ใช่
โลเนี่ย
ก็ทำอยู่มั้งกำนักหน้าเลยแต่วันนี้ต้อง มันต้องตัดนั่นหมาทิ้งหมา
มะม่วงหิมพานต์
อันนี้ก็ใช้เป็นหัวกะทิล้วนๆ แล้วก็ผสมแป้งข้าวเจ้านิดนึง เพื่อ ที่จะให้กะทิเนี่ยมัน เกาะตัวเวลาเราเอาราดบนต้มมันจะได้ดูสวยน่ากิน
ไก่เต้ ใส่ไตปลาด้วยใช่ไหมคะ
น้ำย่าผสมไตปลาครับ
ร้อยแรง
ก็อย่างแรง เดียว
อยากกินเลยไปเลย
มันจะถ้าช่วงวันหยุดอะคนเยอะ